สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่อง ยี่สิบแปด ถ่ายทอดสดศึกดำเดือดซีซั่นที่ สี่ ครับ เราสดจากอาคารมารินนท์ทาวเวอร์ก็พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับดำเดือดของเราสนับสนุนโดย เอฟ บี Battery
และบริษัทบางขุนเทียนบิลเลียสอิมพอร์ตแอนด์เอ็กซ์พอร์ตจำกัด
ในซีซั่นที่ สี่ มีกติกาใหม่
ครับ
ล่าสุดเลยครับเพิ่มความเข้มข้นมากกว่าเดิม
ครับ
กติกาใหม่ก็คือผู้ที่แทงไม้แรก
ครับ
ลงหลุมทันทีทุกเฟรมทุกประเภทนะฮะไม้แรกลงหลุมทันทีจะมีเงินโบนัสพิเศษให้
ครับ
ห้าพัน บาท
ก็
จากโอมินคิวผู้ผลิตไม้สนุกเกอร์ครับก็ถือว่าหลายต่อหลายครั้งที่เราเห็น
ครับ
คนที่ขึ้นชิงชนะมักจะให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนไม้แรกก่อน
และอีกคนหนึ่งเปิดเนี่ยจะเปิดกันจะไม่สู้ทีนี้ก็จะเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้น
ครับ ครับ กรรมการของเรายังท่านเดิมครับกรรมการจากสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยคุณเอกรัตน์เล็กบำรุงครับ กติกาอย่างที่บอกครับไม้แรกถ้าแทงลงหลุมทันที ห้าพัน บาทมีรายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ
รวมถึงเงินโบนัสด้วยติดตามจากผู้บรรยายครับผู้บรรยายของเรายังสองท่านเหมือนเดิมครับคุณศักดารัตนสุบรรณและคุณพิษณุนินกลัดครับ ดำเดือดมาถึงตอนนี้แชมป์โลกหกแดงใบพัดศรีราชายังอยู่กับเราครั้งที่แล้วเอาชนะยอดนักมวยไทยวันนี้เจอแขกรับเชิญก็เป็นสุดยอดมวยไทยในอดีตเหมือนกัน
ครับ ไม่ธรรมดาวันนี้
ไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวมาติดตามกันแต่ว่าก่อนอื่นเริ่มที่ประเภทมืออาชีพสามในห้าเฟรมเฟรมละสองนาทีคุณหยิกสำโรงแชมป์อาวุโสสามสมัยล่าสุดเป็นแชมป์โลกสนุกเกอร์สมัครเล่นประเภทอาวุโสนั้นติดภารกิจสำคัญวันนี้ต้องสละตำแหน่งไป
ครับ
ได้ผู้เข้าแข่งขันคนใหม่ครับเป็นอดีตแชมป์เยาวชนเอเชียแชมป์ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบกับแมนเมืองสมุทร
สวัสดีครับ คู่แข่งของแมนเมืองสมุทรเนี่ยวันนี้มาไกลครับมาจากอุบลราชธานีอายุสิบหกปีนะครับเคยได้เหรียญเงินห้าเหรียญในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะโฟนเนวาดา
ครับ ครับ คนหนึ่งมาจากอุบลราชธานีส่วนวันนี้แมนก็มีกองเชียร์มาพอสมควรเลยนะฮะจากสมุทรปราการครอบครัวด้วย
ครับ
พร้อมไหมครับกับดำเดือด
พร้อมครับพร้อมไหมครับโฟน
พร้อมครับ มอบหน้าที่กรรมการครับ
วันนี้น่าสนใจครับคุณศักดาว่าคนที่ชนะขึ้นชิงจะเปิด หรือจะให้คุณต่อสู้เปิดคุณศักดาทายว่าอย่างไง
ใครที่ชนะในการเปิดนะครับ ปกติวันเนี้ยคงจะแย่งกันเปิด <laughs> แย่งเพราะว่ามันมีเงินโบนัสให้ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับคนที่แทงดำไม้แรกลง
เดี๋ยวดูครับดูแมนกับโฟน
ในโฟนได้เสร็จเลยครับ
ดูว่าโฟนจะเปิดให้ได้ไหม
ยังไม่รู้โฟนนี่ยังไม่รู้ว่ามีกติกา ห้าพัน
โอ
นี่ไม่รู้เขาไม่ยังไม่รู้นะครับ
้ เอ๊ะตอนพิธีกรพูดไม่ได้ยินเลย
เขาอาจจะ ไม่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 ทันได้ได้ฟังก็ได้
สมาธิอยู่กับเกม
ครับดูดูดูแมน แต่ก็ยังต้องระวังอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าไปมุ่งเอา เอาเออมันอันตรายอ่ะลูกลูกเปิด
เดี๋ยวจอดทันที แชมป์สำคัญกว่าแล้วถ้าอย่างนี้
ครับ
มันผู้ชนะสำคัญกว่า
โฟนเนวาด้าชื่อจริงณรงค์เดชตาขันทองนะครับอายุสิบหกก็เป็น เยาวชนอยู่ในโครงการศูนย์ฝึกของการกีฬาแห่งประเทศไทย ส่วน แมน เมืองสมุทรก็ คือประมวลจันทัศน์นะครับ อดีต เยาวชนทีมชาติ
ได้ออกอาวุธก่อนแล้วครับแมน
ครับ วันนี้ขนกองเชียร์อบต.มาจากนู่นเลยครับ แถวย่านบางคอแหลมสมุทรปราการ มาเชียร์ครับอยู่ด้านหลัง แต่กองเชียร์นั้นสนุกเกอร์นั้นช่วยอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่เหมือนมวยเหมือนฟุตบอล
ยังมีแรงฮึดมีกำลังใจ
ครับ โฟนนี่ กันเลยนะครับ เล่นกับรุ่นพี่นั้นต้องระวัง
ส่งขาวลงไว้ข้างล่างเลย
อ่า กติกาเหมือนเดิมนะครับภายในสองนาทีถ้าหากว่า ไม่รู้ผล ว่าใครได้ดำก็ต้องเอามาขึ้นชิ่งกันใหม่ แมนคงจะเช็ดเลย โอ้
แม่มีโชค
มีโชคอ่ะนี่เนี่ยถ้าโฟนเป็นมวยนะครับดึงเวลานิดเดียวแล้วก็ปาดหน้าฟรี
ไม่ไม่
<laughs> ปาดหน้าแรงหน่อยให้ลูกมันวิ่งนะพอลูกวิ่งหยุดช้านี่ก็
แมนไม่ได้แมน ก็
นั่น อย่างเงี้ยได้เปรียบอ่ะ นะก็เนี่ยเป็นมวยอ่ะ
อาจจะได้ดูแม
อ่า
แมทโอ้โห
<laughs> นี่พูดถึงไม่ลงก็เบิ้ลฟรีเพราะเวลาแมนมาไม่ทันแล้ว เนี่ยเนี่ย กติกาอย่างเงี้ยทำให้ นักกีฬานั้นต้อง ครบเครื่องเลยนะครับ
อ่าต้องตื่นตัวตลอดเวลาด้วยและครบเครื่องด้วยต้อง
เออ ครับ
ชำเลืองดูเวลาด้วย
<laughs> แต่สู้เด็กไม่ได้เด็กนี่ธรรมชาติโดยธรรมชาติ
ลูกหยุดเป็นแทง
ครับ โผลยังไม่ชนะนะครับเพราะว่าได้ไปดำลูกเดียว คนที่จะเป็นแชมป์นั้นต้องได้ถึงสามลูกนะครับ อืมยังไม่เป็นไรครับ ไม่ลงก็ยังไม่ถือว่าเสียหาย วันนี้เริ่มแล้วนะครับใครที่ได้ดำลูกแรกก็ จะได้เงินโบนัสจาก เจ้าของผู้ผลิตไม้คิว ที่ว่าดีที่สุดในโลกนะครับเพราะว่ามีต่างชาตินั้นเข้ามา ใช้เยอะเลยนะครับ เป็นยี่ห้อโอเมนคิว
โอ้โหลูกนี้
แม่ สงสัย จะ สู้กันยาวนะครับนี่ยังยากอยู่ บางกว่าขาวสิขาวไม่บางมั้งเนี่ย <laughs> ยังบางไปนิดนึงครับว่าโชคดี
กลับมายากพอกันเลย
โอ้โหทีนี้การยากเลยครับ การยากแล้วครับ
อาจจะได้แทงไม้นี้ไม้สุดท้ายด้วย
นี่ถ้าการยากก็หยุดไม่แทงไม่ได้นะไม่เล่นไม่ได้นะผู้ตัดสินก็จะเตือนนะครับ ถ้าเหลือตั้งสามสิบวินี่แล้วมายืนคิดมาหยุดมันไม่ได้ <laughs> ถือว่าเอาเปรียบ นี่อย่างนี้ฮะดูเวลาดีๆแล้วก็เช็ดฟรี
เจ็ดเจ็ดฟรี
ครับ อืม
ต้องวิ่งฮะ
ไม่ทัน
ลูกไม่หยุดลูกไม่หยุดนะครับ
ไม่ทัน ไม่หยุดแทงไม่ได้แต่เวลามันต้องไปเรื่อยไงนี่เงี้ยหมดสิทธิ์ละ เวลามันเดินไปเรื่อย ถ้าลูกไม่หยุดนี่ก็เล่นกันไม่ได้ ขึ้นชิงครับ
ตอนนี้แมนค่อนข้างกดดันนะครับ
ครับ
แพ้ขึ้นชิ่งไม่ได้นะครับสองดาวเลยครับ
ครับแล้วก็ไม้ลูกแรกนี่ แพ้ไปทีแล้วด้วยขึ้นชิง โอ้ชนะแล้วแมนชนะแล้วครับ เพราะว่าขาวเออวิ่ง <laughs> วิ่งเร็วโฟนเนี่ยจังหวะที่เขาไปไม่ถึงเพราะว่าเขามัวแต่ไปพะวงแมนไงพอแมนเปิดปุ๊บเขาหันไปเห็นแล้วเปิดตาม
โฟนไปไม่ถึง โฟนไปไม่ถึง
ต้องอย่าไปพะวงคู่ต่อสู้เขาจะเปิดยังไงเรากะน้ำหนักของตัวเองให้ได้
เหมือนเตะจุดโทษฮะไม่เปลี่ยนใจวิ่งไปแล้วนี่ไม่เปลี่ยนใจ
เออไป
เล็งเล็งไว้ตรงไหนตรงนั้น
ใช่
เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ
เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วมีอยู่คู่ เหมือนกอล์ฟครับ ตบไปแล้วไม่ถึงหลุม ธรรมดากอล์ฟนี่ต้องพัดให้เลย
ใช่ใช่
<laughs> นี่นี่แทงไม่ถึงหลุม
ไม่ถึงหลุมไม่ลงฮะ
เออ ถ้าเลยไปนี่มันยังมีโอกาสที่จะลงแต่ไม่ถึงหลุมนี่ไม่มีสิทธิ์
ไม่มีทางไม่มีทาง
ใช่ แม่เสียดาย วิ่งตรงเป๊ะเลยครับแต่แทงไม่ถึง
โอ้วางทั้งขาวทั้ง
เล่นได้นะครับตรงนี้
โอ้โหมาไม่ถึง
โฟนมีโอกาสนะครับ ออกคิวเบาเนี่ยมันมันออกคิวเบากะน้ำหนักไงกะ พอออกคิวเบาแล้วนี่มันผิดทิศทางเลย นี่แทงชิ่งนะครับอาศัยความเก่า
โอ้โห
โอ้ แม่
ถ้านี่เป็นเฟรมสุดท้ายผมเชื่อว่าพิธีกรคงถามว่าตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย
นี่วิธีกันนะฮะแต่ว่าเขาแทงแบบนี้เห็นไหมขาวไม่ไปไงไอ้ไอ้ดำมันไปไงแต่แต่ขาวอยู่กับที่
ตามสูตร ตามสูตร
มันกันไงแต่ว่าดำนั้น จังหวะไปลง กลับขึ้นนำนะครับ สองหนึ่งต้องการอีกดำเดียว โอ้โฟนเปลี่ยนทิศทางทีนี้เลยกันมาด้านนี้นะครับ เบิ้ลเลยชนะไปเลย แม่โดนนำไปดำแรกแล้วได้สามดำรวด
ผมรู้สึกว่าสองคนนี้จะไม่มีความรู้สึกอะไรกับ ของใหม่ๆของเราโบนัสทำไมไม่ไม่มีใครที่เลือกจะเปิดเอาดำลงครับ
ครับ
อ่าผมว่าผมกะว่าถ้าเกิดว่านำก่อนก็จะลองเปิดสู้ดู
จะ อ๋อ
เกม
อืม
ตาม
มันตามอยู่
ครับ
ส่วนโฟน
ครับกะถ้านำก่อนก็จะเช็ด
อ๋อ
แต่ในเฟรมที่สามเชื่อว่าท่านผู้ชมที่นี่กับทางบ้านอยากให้คุณแมนลองแทงใหม่สักยี่สิบรอบนะว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าโอ้โหลูกนั้น
แต่ก็ คือ คือตั้งใจยังไงครับ
ก็ตั้งใจก็คือ
ที่ช้อนหลัง
อ่าช่วงหลังก็คือมันมีสองอย่างคืออาจจะโชคดีก็อาจจะไป
อืม
อืม
ลงได้หรือไม่ลงก็กันดีครับ
อืม
อ่า
อืมเพราะว่าแนวขาวนั้นได้อยู่แล้ว
ครับ
คือแนวขาวเนี่ยจะวิ่งเข้าชิ่งข้างแล้วก็มาติดชิ่งอีกอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ อ่า ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นแมนเมืองสมุทรครับชนะแล้วก็ได้อยู่ต่อนะฮะ
ครับ
ดำเดือดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างครับวันนี้
เอ่อก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับผมเหมือนเดิมครับ
ครับ
อืมแต่วันนี้เสียดายโฟนแต่เมื่อสักครู่บอกว่าถ้านำก่อนจะเปิดเอาดำลงแล้วไม่ไม่ทำ
นำสักสองเฟรม
อ๋อ ต้องนำสองเฟรม
ครับ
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 คือแบบขอขึ้นแท่นว่างั้น
ครับไปดูภาพชัดอีกครั้งหนึ่งกับผู้บรรยายครับ
ครับ
ครับเนี่ยลูกสุดท้ายที่เบิ้ลเลยนะครับ เพราะว่าโฟนนั้นไปเปลี่ยนทิศทางกัน
กลับมาที่อาคารมารินนท์ทาวเวอร์ครับช่อง ยี่สิบแปด ถ่ายทอดสดศึกดำเดือดซีซั่นที่ สี่ มาถึงประเภทยุวชน ห้าถึงสิบ ปีครับแชมป์ของเราชนะมา สี่ ครั้งติดต่อกันแล้วน้องสาวของแชมป์โลกหกแดงเพิ่มศรีราชาครับ
น้องน้องชาย
อ่าน้องชายขออภัยโอ้ขออภัยครับลูกโอ้กลายเป็นน้องน้องสาวเลยขออภัยครับ
อย่าอย่าเบียดอย่าเบียดน้องครับ ส่วนคู่ต่อสู้เนี่ยมาจากที่เดียวกันนะครับมาจากศรีราชาชลบุรีเหมือนกันตอนนี้อายุสิบขวบครับไอซ์บอวิน
เมื่อสักครู่เพิ่มขึ้นชิงชนะ แต่ให้ไอซ์เปิดก่อนไม่อยากได้ ห้าพัน เหรอเพิ่ม
ไม่อยาก
ไม่ทำไมครับ
ทำไมครับ
ชนะมาเยอะแล้ว
อื
อ๋อชนะมาเยอะแล้ว
ม วันนี้จะให้น้องเขาเป็นสถิติห้าครั้งหรือว่าตัวเองจะเริ่มใหม่เป็นหนึ่ง
เริ่มใหม่เป็นหนึ่งอะ
ครับ
ไม่ยอมเหมือนกัน
โอเคครับพร้อมแล้วมอบให้ที่กรรมการครับ
ช่วงที่มีโฆษณานะครับ ก็ทั้งคู่ได้ขึ้นชิง แล้วก็เพิ่มเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็เลือกให้ไอซ์เป็นคนเปิด
รุ่นเยาวชนนี้ทีเดียวลงเนี่ยมันยากนะครับ ก็ คนที่เพิ่มมาคิดถูกแล้วที่ให้ไอเป็นผู้เปิดก่อน จริงๆแล้วตัวต่ำมากนะเพิ่มเนี่ยแต่นี่สวมสวมรองเท้าตั้งเก้านิ้ว พอกันละคู่นี้
โดนไม่โดนโดนไม่โดนกิ๊กกักหรือเปล่า
ฮะ ก็ยังยากนะครับเช็ดยาก
อ่ายากสำหรับเด็ก
ต้องระวังขาวด้วย
โอ้โห
เนี่ยขาวเกือบแล้ว
ดูว่าดำแนบชิ่งหรือเปล่า ถ้าดำแนบชิ่งเพิ่มอาจจะสู้ก็ได้
คือไม่มีคิด <laughs> ก้มลงก็ใส่เลยไม่รู้ว่าไปไงครับ โอ้ยเช็ดจริงๆด้วย อยู่เลย มาเฉพาะลากรองเท้านี่ก็เหนื่อยแล้วนะ ระวังขาวหลุมกลางด้วยนะ นี่ไปแล้วครับลูกแรก ต้องการลูกเดียวนะครับ ไอ้บอวินนั้นชื่อจริงกับเด็กชายนิติพลบุญจูนะครับ อายุสิบขวบ ส่วนเพิ่มศรีราชานั้นเด็กชายเจริญจันทร์ศรี อายุหกขวบนะครับต่างกันสี่ขวบ เป็นตระกูลนักสนุกเกอร์โอ้ยเบิ้ลเลยครับ
หลุมกลางหรือเปล่า
ไม่ถึง ไม่ถึงก็จะเบิ้ลหรือเปล่า เบิ้ลเลยโอ้ ลมช้ำเลย สถิติสี่ครั้ง
น้องจริงๆตรงนี้
ครับ
โอ้โห เป็นไงครับน้องเพิ่ม เฟรมแรกเราได้เปิดก่อนแต่ว่าไม่เลือกเปิด
อืม
แล้วทำไมเฟรมที่สองถึงเลือกเปิดแล้ว ตั้งใจลงไหมครับ
อืม
กะเอาลงเลยโอ
อืม้ลองอีกทีได้ไหมอยากเห็นอ่ะขออีกทีขอเปิดอีกทีหนึ่งเอาแบบตั้งใจเอาลงเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูที ครับ
บอกหลุมได้ไหมครับ ว่าจะเอาดำลงหลุมไหน
เราทำลง
อ่าโอเค
โอเค
อ่า กลับมาอีกรอบได้ไหมครับเนี่ย เป็นเส้นเหมือนกันนะ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
แหมน่าเสียดายไอซ์เคยทำสถิติกับเราไว้ชนะสี่ครั้งแล้วแพ้ไปกลับมาอีกทีก็มาเป็นผู้ชนะคนใหม่ครับไปดูภาพช้ากับผู้บรรยายครับ
แม่ลูกนี้จะ สลับลูกเบิ้ลนี่นำหนึ่งศูนย์ด้วยครับ
ครับ ก็เป็นไอซ์บอวินชนะแล้วได้อยู่ต่อครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ามาดูแชมป์โลกใบพัดศรีราชาแข่งขันประเภทสตรีดวลกับแขกรับเชิญเป็นอดีตสุดยอดและเป็นอดีตแชมป์มวยไทยลุมพินีด้วยครับพักสักครู่ครับ มาถึงประเภทสุดท้ายครับวันนี้สุภาพสตรีดวลกับแขกรับเชิญครับคุณปิ๊กครับ
ครับ ยังเป็นกติกาเดิมครับระบบสองในสามเฟรมเฟรมละสองนาทีคนแรกที่เราจะแนะนำเนี่ยเป็นแชมป์โลกหกแดงล่าสุดก็เป็นแชมป์เยาวชนโลกชนะมาหกครั้งติดต่อกันแล้วนะครับนี่ถ้าแปดครั้งมีโบนัส
ครับ
สามหมื่น บาทนะครับก็ใบพัดศรีราชา
ส่วนคู่แข่งของใบพัดเป็นสุดยอดมวยไทยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามสิบปีก่อนมวยไทยลุมพินีนี่ถ้ารุ่นระหว่างหนึ่งร้อยห้าปอนด์ถึงหนึ่งร้อยแปดปอนด์นี่ไม่มีใครสู้เขาได้เลย
ครับ
พบกับฮิปปี้สิงห์มณีครับ
ไม่ได้เก่งเฉพาะมวยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูลีลาฝีมือสนุก
ครับ พร้อมนะครับมอบหน้าที่กรรมการครับ
คู่นี้ระหว่างที่โฆษณานั้นมีการขึ้นชิ่งกันแล้ว และผลปรากฏว่าฮิปปี้ชนะนะครับฮิปปี้ไม่เปิดครับให้ใบพัดเปิด พูดถึงชื่อชั้นฝีมือของสนุกเกอร์เนี่ยฮิปปี้เป็นรองแน่นอนแต่ว่าวันนี้ใบพัดต้องสู้กับตัวเองด้วยเพราะได้มาหกครั้งแล้วเหลืออีกสองครั้งจะได้สามหมื่น
ครับ อืม กดดันเหมือนกันนะ เพราะว่าวันก่อนนั้นชนะแชมป์โลก มวยสากลนะ แต่นี่แชมป์มวยไทย <laughs> ฮิปปี้เป็นแชมป์สุดยอดของรุ่นเล็กเลยนะครับ
ถ้าใครไม่เคยเห็นฝีมือเขาเข้าไปใน Google หรือใน YouTube ก็ได้นะครับเขียนว่าฮิปปี้สิงห์มณีเท่านั้นครับจะมีภาพเก่าๆเขาให้เห็นโอ้สุดยอดจริงๆ
ครับ อืม ก็ยังนี่ถ้าคนที่ไม่เคยออกทีวีแล้วก็มาอย่างเนี้ย ความกดดันนี่มันมากนะครับ อย่างใบพัดนี่ชินแล้ว อย่างฮิปปี้นี่ยังรับรองเลยครับ ความกดดันนั้นสูงแน่
ประพัดกันด้วยเอาด้วยนะครับนี่ดูครับ ดึงขาไว้
โอ้โห
เตะ
ใกล้เลยครับ
เตะจุดโทษนะครับลูกนี้มันเป็นลูกง่ายสำหรับใบพัดแต่ว่าใบพัดก็ไม่ประมาทนะดึงขาไว้ก่อนเลย
เออ แม่ใกล้โบนัสนะครับ ชนะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เจ็ด โอ้โห แต่ครั้งหน้านี่น่าเป็นห่วง โอ้ฮิปปี้จ่อเลยครับ
หยุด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 ตรงไหน
มาจ่อแล้วครับ
อ๋อก็ติดนิดนิดยังยังไม่กว้างนักหลุม แม่แต่วางมือง่ายเหลือเกินเป็นลูกซ้อมของใบพัดด้วย
อืม ถ้าใบพัดชนะนัดนี้นะครับ วันพฤหัสบดีนี่ก็จะ มีการแข่งขัน วันที่ สิบห้า สิบหก เราพัก
ครับ
นะครับไปแข่งวันที่ สิบเจ็ด เลยเจอกับเจ้าของคิวเอาแล้วครับ ฮิปปี้นี่บอกแล้วไม่ธรรมดานะครับ
โอ้
สุดยอดเหมือนกัน
สุดเอื้อมด้วย
เอาละครับทีนี้ก็กดดันครับชิงกัน
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าใบพัดวันนี้ต้องสู้กับตัวเองสู้กับใจตัวเองเพราะมันใกล้เส้นชัยแล้วครับ สามหมื่นห้าหมื่นหนึ่งแสนรออยู่ครับ
แม่ลูกนี้ เคยเตือนใบพัดหลายครั้งแล้วว่าไม่ควรจะ เล่น เพราะว่าน้ำหนักไม่ดีนี่เสียเปรียบเลยนะครับ โอ้ฮิปปี้นี่
โอ้ไม่เอากัน
เค็มนะ <laughs> ชกมวยนี่เขาก็ฉลาดนะ นี่รับรองไม่จะไม่ชัวร์นี่ไม่เล่นครับฮิปปี้นี่
คือเขาเขาก็บอกว่าลูกแม่นเขาเป็นรองแน่แต่ว่าต้องต้องใช้สมองเลยครับ
เออ ใช่ มากดดันมากแล้วเนี่ยเอาแล้วเนี่ยลูกจัดจางเนี่ย
วางมือได้ด้วยแล้วก็
โอ้โห เอาแน่ฮิปปี้เนี่ย
โอ้ลูกนี้ไม่เอาไม่ได้แล้ว
เออ แล้วเขาแม่นพอใช้ได้เลยนะ ถ้าชนะวันนี้นัดหน้าก็เจอกับโอมีน โอ้โหเฉียดนิดเดียว
อืม
โอ้โห ใบพัดหลุมกลางถึงไหมจะเลย
แต่ ไม่ง่ายไม่ง่าย
เลยล่ะ
ไม่ง่าย ใบพัดโยกตัวไปทางซ้ายมองหลุมยาวซึ่งตีบเหลือเกิน
ต้องกันนะลูกนี้ แต่ครับกันแบบขอไปทีก่อน ฮิปปี้นี่เป็นรองใบพัดตรงที่ยังไม่รู้กติกาเท่าไหร่ยังยังไม่ดูเวลา ใบพัดนี่หันมา ดูเวลานั่นแหละ
ถ้ากันดีลูกนี้นี่ขึ้นชิ่งชิงกันเลยนะครับเนี่ยมีโอกาสขึ้นชิ่งเลยนะครับเนี่ย
โอ้
โอ้ยผมเชื่อว่าขึ้นชิ่งแล้วแบบนี้
อืม กันดีมากฮิปปี้
ฮิปปี้ได้ไทยครั้งถ้าใบพัด ดึงเวลา ฮิปปี้ต้องวิ่งแทงครับ ต้องวิ่งแทง
กันดีด้วย
ยังไงก็ต้องเช็ดยังไงก็ต้องเช็ด
ไม่แน่นะถ้าเขาเบิ้ลหนีไปนี่ อ๋อนี่ตกสกรูเลยมั้งหมดเวลาแล้วนี่หมดแล้ว
ขึ้นชิง
โอ้ ดำลงเลยนะเนี่ย <laughs> หมดเวลาคือต้องดูด้วยต้องออกคิวก่อนที่เวลาจะหมด
โอ้ยตื่นเต้นครับ
โอ้
ใบพัดได้หกครั้ง ถ้าเราเกิดมาแพ้ครั้งนี้แล้วโอ้โห ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่
แล้วเมื่อกี้ขึ้นชิงแพ้ฮิปปี้ด้วย
ดูครับตัดสินแพ้ชนะคราวนี้อนาคตของใบพัดด้วยการขึ้นชิง
ฮิปปี้มันเค็มนะต้องระวังด้วย
สามสองครับ
ใบพัดชนะครับดูดีๆนะครับใบพัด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 ไม่ถึงนะใบพัด
โอ้ฮิปปี้ชนะ
แพ้ แพ้นิดเดียวโอ้โห แม่นี่เป็นม้าก็วิ่ง โอ้โหดูซึมเลยครับ
ใบพัดสายหน้ารู้ครับ
โอ้โห เสียดายเลยครับแม่ โบนัสนี่หายไปเลย โอ้โหดูนะครับ แน่นี่ต้องถ่ายรูปอยู่นะเนี่ย ต้องยังต้องถ่ายรูปนะครับไม่ถือว่าชนะนะครับ ต้องถ่ายรูปกันเลยครับ มาเป็นม้านี่ต้องเรียกว่า ต้องดูครับยังไม่แน่นะนี่ บิ๊กเอาไอ้อะไรมาวัดเนี่ย
อืม ฮิปปี้ชนะ
ฮิปปี้ชนะ
มีดราม่า
ครับ เหมือนเกมจะจบเร็วแต่ว่าวันนี้ถึงฎีกาเลย sudden death playoff แล้วต้องตัดสินแทบจะเรียกว่าภาพถ่ายด้วยซ้ำนะ โอ้โห ใบพัดเป็นยังไง sudden death ขึ้นชิ่ง
มีโอกาสในเฟรมที่สองที่พี่ปี้เปิดแล้วไปจ่อหน้าหลุม ลองให้ดูสักครั้งได้ไหมครับ คือแบบขอขอที่เฟรมที่สองที่แทงพี่ปี้เปิดแล้วไปเจาะหน้าหลุมครับ คือ ทีมงานข้างหลังเวทีก็แหมลุ้นคืออยากให้โบนัสแตก
ครับใบพัดจะมีโอกาสอยู่ก่อนหน้านี้นะฮะชนะแปดนัดติด
ขาวมันอยู่ตรงไหน
ขาวลอยขึ้น น่าจะตบสบายๆ
ไม่เป็นไรชนะผู้หญิงไม่ไม่ว่า
ประมาณ ดำเข้ามาหน่อย ขึ้นมาอีกนิดนึง ลง
มามาใกล้หลุมใกล้หลุมน่าจะง่ายกว่านี้ครับง่าย
ลงนิดนึงลงอีก
ง่ายกว่านี้หน่อยอีกหน่อย
ลงอีก
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกสักลูกสองลูกลูกกว่าใกล้ๆหลุม
ประมาณ น่าจะประมาณ
ประมาณนี้คือนำหนึ่งศูนย์ด้วยเราคิดว่าพี่พี่ของเราเนี่ยมาไกลจะไปเรียบร้อย ทำไมไม่แทงสกรูครับ
นั่นน่ะสิค่ะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ตัดสินใจผิดไปนิดเดียว
ทำไม เพราะว่า คือนำหนึ่งศูนย์ใช่ไหมแทงสกรูคือแบบ
เอาแน่นๆ
มัน ออกคิวน่าจะง่ายกว่า follow follow อาจจะกลัวขาวสองลูกนะ
ครับ
ใช่ไหม
น่าเสียดายวันนี้เป็นฮิปปี้สิงห์มณีล้มแชมป์และได้อยู่ต่อนะฮะแสดงความยินดีด้วยครับดำเดือดของเราสนับสนุนโดย เอฟ บี แบตเตอรี่ครับ
และบริษัทบางขุนเทียนบิลเลียสอิมพอร์ตแอนด์เอ็กซ์พอร์ตจำกัด
ดำเดือดของเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะฮะก็ติดตามกันได้
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาเราทั้งหมดลาไปพร้อมกันตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ